มาแล้วตัวละครตัวใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยปู่ซิลแฟงระดับ เอส เอส อาร์ บวกข้อมูลเบื้องต้นตัวละครตัวนี้จะมี damage ulti หมู่ที่แรงที่สุดภายในเกม รวมไปถึงภารกิจการันตียังมีการแจกรูปโปรไฟล์ให้กับเราอีก เจ็ด วัน แต่ตัวปู่ซิลแฟงระดับ เอส เอส อาร์ ไม่ได้แจกซะงั้น เอาเป็นว่าวันนี้ตั๋วดำผมดองรอมาไว้พร้อม เพื่อที่จะมาจัดตัวละครตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รับชม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนอื่นใดอย่าลืมที่จะช่วยกด LIKE คลิปวิดีโอนี้กด SHARE คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์ไทยในที่สุดวันนี้ตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ ซี หรือเซิร์ฟเวอร์ไทยก็ได้ทำการอัปโหลดเข้าสู่ตัวเกมสำหรับตัวละครใหม่ตัวนี้มีนามว่าปู่ซิลเวอร์แฟงระดับ เอส เอส อาร์ บวกที่จะจัดอยู่ในสายต่อสู้และจะอยู่ฝั่งของฮีโร่รายละเอียด skill ต่างๆของเขาแต่ละอันบอกเลยว่ามีดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ulti ที่มี damage หมู่แรงที่สุดภายในเกม skill passive ติดตัวที่จะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการหลบหลีก damage skill ปลุกตื่น passive ระดับ เอส เอส อาร์ บวกยังมีปู่บอมออกมาช่วยเหลือในการโจมตีอีกด้วย เอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะมีตัวละคร damage หมู่ดีๆแรงๆ ผมขอแนะนำตัวละครตัวนี้ไม่ควรพลาดอย่างแรง แต่ก็ต้องขอเตือนกันสักนิดนึงสำหรับใครที่มีงบน้อย แล้วปั้นไม่สุดเป็น ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วง skill passive เอส เอส อาร์ บวกเป็นเลเวลที่ สอง แนะนำว่าให้ข้ามจะดีกว่า เนื่องจากความเก่งของเขาจะโหดที่สุด หรือมี damage ที่แรงที่สุดจะอยู่ในช่วงของการอัปเกรดไปเป็น ห้า ดาวเหลือง ห้า ดาวม่วงพร้อมกับ skill ระดับ เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้ไปเป็นเลเวลที่ สอง แต่ถ้าหากใครมีตั๋วน้อยอยู่แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบแล้วอยากจะจัดเพื่อนๆก็สามารถไปเปิดหากันได้โดยที่ไม่ต้องฟังคำแนะนำจากผม เพราะผมเชื่อเลยว่าทีมแต่ละคนที่เล่นอยู่นะปัจจุบันตอนนี้อาจจะไม่ได้จัดเรียงเหมือนกันแบบเป๊ะๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆรักตัวไหนเชียร์ตัวไหนอวยตัวไหนก็จัดตัวนั้นมาไว้ในทีมกันได้ และส่วนการมาของปู่ซิลแฟงระดับ
Okay.
เอส เอส อาร์ บวกยังมีภารกิจการการันตีแบบเดิมๆมาให้กับเราอีกแล้ว โดยปกติเซิร์ฟเวอร์จีนเมื่อเราเปิดตั๋วดำครบ ห้าสิบ ใบจะได้รับรูปโปรไฟล์ตัวละครร่าง เอส เอส อาร์ บวกหรือว่าตัวละครนั้นๆที่ลงตู้กาชามาเดินเล่นจำนวน เจ็ด วัน พร้อมยังมีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่าร่างที่ หนึ่ง ของตัวละครนั้นๆให้กับเราฟรีๆอีก หนึ่ง ตัว แต่ของไทยรับไปเลยรูปโปรไฟล์ เจ็ด วัน และก็หินอัปเกรดฮีโร่หรือว่าหินอัปเกรดปีศาจอีก หนึ่ง เม็ดเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีตัวละครร่างที่ หนึ่ง ก็ต้องพึ่งดวงกันสักนิดหนึ่งโดยปกติแล้วตู้กาชาในเซิร์ฟเวอร์ไทยเขาจะมีอัตราการ rate drop ร่างที่ หนึ่ง อยู่แล้วทั้งหมด สองเปอร์เซ็นต์คาดว่าถ้าหากเราเปิดครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใบน่าจะได้อย่างแน่นอนอย่างน้อย หนึ่ง ตัว อันนี้ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะ เอาเป็นว่าวันนี้ตั๋วผมพร้อมอยู่ที่ สองร้อย ใบเดี๋ยวจะมาจัดให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วกัน เริ่มกันที่ สิบ ตัวแรกไซตามะต่อยมาเลยครับ จังหวะนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรตื่นเต้นนะ เนื่องจากมันเป็น สิบ ใบแรกที่จะมีการการันตีความเกลืออยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ ตัวต่อมาสำหรับรอบนี้ขอกดข้ามไปเลยแล้วกัน และก็ยังคงความเกลืออยู่เหมือนเดิม สิบ ตัวต่อมาในรอบที่ สามสิบ ใบ จัดแบบกดสุ่มฮะ ต่อยอุกกาบาตไปฮะ รอบนี้โบ๊ะเข้าไปเต็มๆ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เกลืออยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดกันต่อในครั้งที่ สี่สิบ ใบ กดสุ่มเหมือนเดิมฮะไซตามะต่อยไปโบ๊ะสีทองออกสักหนึ่งไหมสักหนึ่งไหมสีทองโอ้โห ยังคงสีม่วงอยู่เหมือนเดิมนะอย่างว่าละเกมนี้ใครเปิดสี่สิบใบแล้วได้สีทองมันก็น่าจะฟลุกเกินไปต่อมารอบที่ห้าสิบใบกดข้ามไปเลยฮะสำหรับรอบนี้น่าจะมีลุ้นอยู่นิดนึงนะเอายังไงดีฮะสีม่วงออกหนึ่งและก็ตบท้ายด้วยระดับ อาร์ อีกหนึ่งตัวรอบที่หกสิบใบสำหรับรอบนี้มีการค้างและค้างนานด้วยนะแบบนี้ต้องมีสีทองแน่ๆอย่างน้อยสักสองชิ้นไปจัดมาฮะสีทองโอ้โหจะค้างทำหาอะไรวะน่ะคือบางทีเราก็คิดหลงดีใจไงว่าไอการค้างแบบนั้นมันอาจจะโหลดลูกแก้วตัวละครตัวใหม่มาหรือเปล่าแต่ที่ไหนได้โหลดตัวละคร เอส อาร์ มาให้เราสองตัวแบบติดๆจัดมาต่อในใบที่เจ็ดสิบครับสำหรับรอบนี้ต่อยอุกกาบาตไปเลยไซตามะขอสีทองมาหนึ่งอันยังไงโอ้โหยังม่วงอยู่อีกอะไรจะเกลือขนาดนั้นครับพี่คือมันเกลือเกินจริงๆแล้วหกสิบใบมันต้องมีสีทองมาสักหนึ่งนะอันนี้เจ็ดสิบใบยังไม่โผล่ไม่เป็นไรรอบที่แปดสิบรอบนี้น่าจะมีสักสองอ่ะขอมาเน้นๆต่อยไปไซตามะสีทองสักสองและก็เป็นไปตามที่คาดครับสีทองมาแค่หนึ่งเท่านั้นพร้อมกับสีม่วงอีกหนึ่งอันนะแบบนี้ต้องจัดเป็นลูกแก้วปู่ซิลเวอร์แฟงไปเลยฮะและก็ได้เป็นหินมาแทนหนึ่งอันโอ้โหเกลือสุดๆจัดมาทั้งหมดแปดสิบใบลูกแก้วปู่ซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ บวกไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ไอ้ร่างที่หนึ่งของปู่ซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ ไม่คิดจะออกเลยเหรอจริงๆบางทีพักหลังๆเกมมันก็จะเกลือเกินไปแล้วนะแดกเงินไม่พอยังแจกเกลือให้กับเราอีกด้วยเอาเป็นว่าขอข้ามมาตอนที่ผมได้ตัวละครปู่ซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ บวกมาเลยละกันเพราะผมเองไม่อยากให้เพื่อนๆได้ดูความเกลือของผมที่โดนไปแบบเต็มๆซึ่งเอาเข้าจริงแล้วมันก็ไม่ได้เกลือหรอกเพียงแต่ว่าไฟล์ที่ผมอัดคลิปไปมันดันไม่มีเสียงและดันปั้นตัวละครมันมาจนเสร็จยังไงผมเองก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะเอาเป็นว่าโดยรวมตั๋วที่ผมเสียไปทั้งหมดจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบใบซึ่งตั๋วดำที่เสียไปทั้งหมดกระผมเองก็ยังได้รับเจ้าตัวปู่ซิลแฟงระดับ เอส เอส อาร์ ร่างที่หนึ่งมาด้วยอีกหนึ่งตัวเอาเป็นว่าใครที่ไม่มีตัวละครปู่ซิลแฟงระดับ เอส เอส อาร์ แล้วคิดจะไปเปิดตัวละครปู่ซิลแฟงระดับ เอส เอส อาร์ บวกกระผมเองก็ขออวยพรให้เพื่อนๆได้ร่างที่หนึ่งกันด้วยเนื่องจากผมเปิดไปหนึ่งร้อยแปดสิบใบตัวนี้ออกโคตรยากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด skill แบบคร่าวๆของเจ้าตัวปู่ซิลแฟงกันสักเล็กๆน้อยๆดีกว่าเริ่มแรกก็จัดกันไปก่อนเลยเป็นการโจมตีปกติซึ่งจะเป็นการโจมตีแบบเอามือจิ้มหน้าท้องพร้อมกับเจ้าตัวละครปู่บอมยังจะออกมาช่วยเหลือในการโจมตีอีกด้วยซึ่งถ้าหากเราใช้ตัวละครปู่ซิลแฟง ulti เจ้าตัวปู่บอมที่ออกมาเมื่อกี้ก็จะใช้ ulti เหมือนกับเจ้าตัวปู่ซิลแฟง เอส เอส อาร์ บวกเป๊ะๆซึ่งรูปแบบการโจมตีจะเป็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมอ่ะปู่ซิลแฟงเข้าไปทะลวงลำไส้ก่อนฮะสไตล์คลั่งครับผมโจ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 โอ้โหหมัดเดียวเรียบร้อยปู่บอมยังไม่ได้ออกมาโชว์ ulti เลยซิลแฟง เอส เอส อาร์ บวกเก็บหมดซะงั้นไม่เป็นไรขอจัดกันใหม่ปู่ซิลแฟง เอส อาร์ บวกเข้าไปทะลวงฮะผมสไตล์คลั่งเหมือนเดิมโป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 เรียบร้อยอีกแล้วอะไรมันจะแรงขนาดนี้ครับเนี่ยขอใหม่กันอีกสักหนึ่งรอบปู่ซิลแฟงสไตล์ข้างลุยโลดครับผมจังหวะนี้ทะลวงลำไส้แถวกลางปะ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 ผมติดสาหัสกระดูกสีเหลืองแล้วก็ปู่บอม ออกมา ulti อีกหนึ่งที นี่แหละคือสาเหตุที่ผมบอกว่าเจ้าตัวปู่ซิลแฟง เอส เอส อาร์ บวกจะมี damage ulti โจมตีหมู่ที่แรงที่สุดภายในเกมเนื่องจากเวลาเขา ulti ไปแล้วฝั่งศัตรูจะติดกระดูกหักสีเหลืองและหลังจากนั้นเจ้าตัวปู่บอมจะเข้ามาทำการ ulti อีกหนึ่งทีซึ่งไอการ ulti ของเจ้าตัวปู่บอมอันนี้มันจะโจมตีหมู่ทั้งทีมและก็เป็นอะไรที่โกงมากๆเพราะโดยปกติตัวละครปู่บอมของเขาภายในเกมมันจะโจมตีแถวหน้าสามตัว damage ในการโจมตี ulti ของเขาแม่งโคตรของโคตรเบาแต่ถ้าหากเป็นปู่บอมที่อยู่ใน skill ปลุกตื่น passive เอส เอส อาร์ บวกของปู่ซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ บวกบอกเลยว่า damage มันแรงมากๆยิ่งถ้าเกิดอาวุธเฉพาะสามดาวของเขาเข้ามาเมื่อไหร่ damage ulti มันจะแรงแบบทวีคูณขึ้นไปอีกหรือถ้าจะเอาให้สุดไปมากกว่านั้นอัพ skill ปลุกตื่น เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้ให้ไปเป็นเลเวลที่สอง damage ulti ของเขาก็จะจัดจ้านมากขึ้นอีกทั้งเจ้าตัวละครตัวนี้สามารถแก้ทางคอเกริวกันชูบ เอส เอส อาร์ บวกได้ในระดับหนึ่งเนื่องจากถ้าหากเราทำปู่ซิลเวอร์แฟง เอส เอส อาร์ บวกตัวนี้มี damage ulti แรงแบบแรงโคตรๆแล้ว ulti หมู่ออกไปทีเดียวเพื่อที่ทำให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามติดโล่อมตะโดยรวมทั้งหมดไอผลของคออมตะตัวนี้ก็จะหมดเร็วยิ่งขึ้นเอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบตัวละครตัวนี้กันหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูและสำหรับใครที่คิดว่าเปิดตั๋วดำได้น้อยกว่าผมก็คอมเมนต์มาโอ้อวดได้เช่นเดียวกันแต่ก็อย่าลืมกิจกรรมดีๆอีกสองอย่างอย่างแรกบาคุซัน เอส เอส อาร์ บวกกลับมา return แล้วใครที่ไม่มีบาคุซันร่างที่หนึ่งก็มารับฟรีกันได้ใครที่ยังไม่มีลูกแก้วบาคุซันร่าง เอส เอส อาร์ บวกก็มารับฟรีกันได้ใครที่อยากได้หินวิวัฒนาการของปีศาจ เอส เอส อาร์ บวกก็มาเก็บได้สูงสุดจะอยู่ที่สามเม็ดกิจกรรมต่อมาวันว่างๆของไซตามะกิจกรรมนี้ก็น่าเล่นอยู่เหมือนกันเนื่องจากเขามีรูปโปรไฟล์ด้วงอาชูราคาบุโตะ เอส เอส อาร์ บวกแจกให้กับเราฟรีๆแบบถาวรแต่ของรางวัลก็หมุนได้ยากอยู่พอสมควรนะยังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความคิดเห็นอื่นๆอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้อย่างเต็มที่และสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนจะปิดคลิปวิดีโอนี้หรือคลิปวิดีโอนี้จบลงไปก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน